สวัสดีครับคลิปแชร์ไอเดียสินค้านะครับ ขายบน eBay นะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ ผมคลิปนี้จะทำโดย oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนนะฮะและมีโปรโมชั่นคอร์สนะครับ ขายของนิดนึงก่อนนะครับ ดูได้ที่หน้าเว็บเลยนะครับ detail ต่างๆ สอนแบบจับมือทำดูแลตลอดชีพ แล้วก็เน้นเครื่องมือช่วยหาสินค้า บวกเทคนิคหาสินค้าขายได้ขายดีนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะฮะเรามีกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่มแจ้งลิงก์นะครับ ติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็วก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ ยิง QR code เข้ากลุ่มได้เลยนะครับอ่ะมา สินค้าตัวนี้นะครับ ผมว่าก็ใครๆหลายๆคนเห็นนะครับ แล้วก็ลองหาดีไซน์เก๋ๆนะครับ บ้านเราต้นทุนก็หลักร้อยนะจริงๆถูกไหมครับ แต่ว่าชิ้นนี้นะครับ ขายบน eBay ได้ถึงประมาณ 1,000 บาทนะครับ นี่ราคาขาย 33 เหรียญก็ประมาณ 1,100 แล้วก็ขายมาแล้ว 2 โซเพิ่งลงไม่นานครับ แล้วก็ที่ผมแคปเนี่ยล่าสุดนะครับ 1 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย มีคนที่ search มาเจอ <coughs> แล้วเขาสนใจครับ watching นี่คือสนใจมากแต่ยังไม่ซื้อนะ แต่สนใจอยู่นะครับ 1 คนเลยนะครับ ถือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปเจอนะครับ ตามแหล่งขายของ ถ้าเกิดยังทุนไม่พองบไม่พอก็ติดต่อเจ้าของร้านไว้ถ่ายรูปไว้หารูปสวยๆมาลงไว้นะครับ ขายได้ก็ไปซื้อส่ง ดูแล้วกำไรหลายร้อยได้เลยนะครับผมอ่ะการค้าขายบน eBay ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ดูพี่คนนี้ฮะพี่สอนแกอยู่ภูเก็ต ซึ่งจังหวัดที่มีค่าครองชีพสูงนะครับ 2 เดือนที่ผ่านมาแกลงสินค้าวันละ 3 ชิ้นเท่านั้นนะฮะ ภายใน 2 เดือนแกมียอดขายถึง 200,000 บาท ทำได้ไม่ยาก 1. วิเคราะห์หาสินค้าขายได้ 2. วิเคราะห์ keyword ว่าใช้ได้ไหมนะครับ แล้วก็ 3. ลงสินค้ามือใหม่ลงวันละชิ้นก็พอ อย่างพี่สอนเนี่ยเขาเป็น ID เก่านะครับ แกลงวันละ 3 ชิ้นเลยนะครับ ลงแค่วันละ 3 ชิ้นเนี่ยยอดขายได้ 2 เดือน 200,000 เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าทุกคนทำได้ ถ้าเกิดเรา research สินค้าวิเคราะห์สินค้าวิเคราะห์ keyword แล้วก็ขยันลงทุกวันนะครับ แม้กระทั่งในช่วงโควิด คุณก็มีรายได้ยอดขายเป็นแสนได้ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ส่วนคนไหนนะฮะหากอยากเริ่มต้น eBay กับ oatonline นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์ oatonline.com นะครับ คลิกที่เพิ่มเพื่อนนะฮะ @oatonline ก็ได้นะครับ @oatonline โทรมาก็ได้ครับ ปรึกษาก่อน 0815511616 ครับ เป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆครับ แค่เพื่อนๆ Subscribe ช่อง YouTube ของเราแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมอ่ะเรามาดูหน่อยฮะ ล่าสุดนะครับ มีเพื่อนๆติดตามเรานะฮะอ่ะวันนี้เพิ่มมาอีก 1 ท่านนะครับ ในช่วงบ่ายนะฮะยังไม่บ่ายหรอกตอนนี้ใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนใหม่ๆที่ติดตามเรา แล้วก็ขอบคุณเพื่อนเก่าๆนะครับที่ยังติดตามเราเสมอมาด้วยนะครับ จบคลิปนี้แล้วนะฮะยังไงถูกใจยังไงหรือไม่ถูกใจยังไงก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ใต้คลิปเราให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ